สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่วันจะมาอัปเดตสวนผักของวันให้ทุกคนที่ชอบดูการปลูกผักเนาะ ก็คือวันอยู่ที่รัฐไวโอมิงนะคะก็ summer นี้ไม่ค่อยนานนะทุกคนเวลาวันปลูกผักวันก็จะทนุถนอมนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าจะโดนลูกเห็บนะทุกคนโดนฝนโดนอากาศเย็นนะคะวันก็พยายามจะประคับประคองผักของวันให้งามนะคะแล้วก็ได้เก็บกินเนาะอันนี้นะคะเป็น หลังจากที่วันใส่ปุ๋ยพรวนดินได้ประมาณสัก 4-5 วันนะคะคลิปล่าสุดที่วันลงไปนะคะคือใบผักวันนี้จะเหมือนกับเหลืองๆนะคะอันนี้หลังจากที่วันพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนะทุกคน ใบมันเริ่มเขียวนะคะแล้วก็เริ่มขึ้นแบบเร็วมากๆนะคะทุกคนเหมือนกับสุขภาพดีนะคะแล้ววันก็ตัดใบที่มัน โดนลูกเห็บนะคะที่เป็นรูๆนะออกนะคะก็ใส่ปุ๋ยไปใช่ไหมทุกคนยังเห็นรูๆอยู่นะทุกคนโดนลูกเห็บก็กำลังเขียวนะคะแล้วก็ยอดกำลังขึ้นเนาะทุกคนก็เขียวมากนะคะทั้งถั่วพุ่มถั่วฝักยาวที่ เลื้อยขึ้นไปตามรั้วนะคะถั่วลันเตาเองนะคะก็แบบขึ้นงามมากนะคะแล้วก็ดกคือจริงๆถั่วลันเตาวันนะคะดกอยู่แล้วนะทุกคนพอใส่ปุ๋ยไปนิดนึงนะดกเยอะกว่าเดิมอีกนะเดี๋ยววันก็จะเก็บมาทำกับข้าวเหมือนกันนะคะก็เป็นช่วงที่วันนะ มีความสุขที่สุดนะคะใน การที่เรามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วมีผักที่เราสามารถปลูกกินเองได้นะคะในช่วงแบบหน้าร้อนนะ summer เนาะอันนี้ก็เป็นแตงวันนะคะจริงๆข้างหน้าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีผัก mustard green นะคะผักกาดเขียวนะคะที่มีรสชาติเหมือน วาซาบินะคะวันถอนไปแล้วนะทุกคนเหลือไว้2ต้นเพราะว่ามันต้นใหญ่มากอันนี้ก็เป็นถั่วนะมันขึ้นเองนะทุกคนนะแล้วก็พริกอันนี้นะคะคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบใบเหลืองๆอยู่นะคะตอนนี้ก็เหมือนกับเขียวแล้วนะทุกคนหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ ก็มีพริกแล้วนะคะทุกคนดูสิสีเขียวสวยมากวันก็แบบ ภูมิใจมากนะคะปีนี้รู้สึกว่าผักวันจะสวย สวยแล้วก็ขึ้นเร็วกว่าปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยวันจะปลูกช้านิดนึง นะเพราะด้วยอากาศด้วยนะคะปีนี้ วันปลูก น่าจะเร็วนะปลายเดือนพฤษภาคมนะคะต้นเดือนมิถุนายนนะวันก็จะปลูกลงดินแล้วนะคะก็ขึ้นมาประมาณนี้นะทุกคนปีนี้ถือว่าขึ้นเร็วนะทุกคนดูถั่วไม่ใช่ดูถั่วดูพริกวันเลยค่ะก็เริ่มแล้วนะคะเหมือนเขียวนะ ดูถั่วพุ่มวันเลยทุกคนเขียวแบบเขียวปีเลยนะ ไม่ใช่เขียวแบบธรรมดาเขียวแบบไม่มีเหลืองเลยอะทุกคนดูสิสวยอะ ก็เนี่ยนะคะใบแมงลักก็เกิดเองนะทุกคนสงสัยเป็นเม็ดมันร่วงนะจากปีที่แล้วเนาะมันก็ขึ้นมาถั่วฝักยาวมัน สวยจริงๆนะทุกคนถั่วพุ่มนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้น่าจะเป็นดอกนะวันว่า น่าจะออกดอกแล้วอะ เนาะดูเขียวมาก ชอบมากแล้วมันชอบเดินลงไปดูสวนวันนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ นะคะ ต้นหอมวันก็ซื้อมาจากวอลมาร์ทนะทุกคน แล้ววันก็ตัดแล้วก็มาเสียบ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ งามเหมือนกันค่ะ เก็บทุกวันไม่ต้องซื้อนะทุกคน อันนี้ก็เป็นแตงนะคะ แตงที่วันปลูกไว้นะ หลังจากโดนลูกเห็บมันก็ขึ้นนะทุกคน ใส่ปุ๋ยไปแป๊บเดียวขึ้นเขียวเลื้อยแบบงามมาก แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนได้แดดนะคะ อันนี้เป็นกะเพรานะคะ ขึ้นมา อยากให้อากาศอย่างนี้อยู่ที่รัฐไวโอมิงตลอดปี <laughs> แต่เป็นไปไม่ได้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งวันก็กำลังเขียวนะคะทุกคน งามตัดไป กินบ้างแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่เยอะ ก็เป็นผักสลัดนะคะ ก็ปลูกแซมกันไปนะคะ ก่อนก็ปลูกไปหมดนะคะ ก็สวยนะทุกคนดูสิ จริงๆไม่อยากตัดกินนะ มันสวยเกิน <laughs> กิน อร่อยนะทุกคนปลูกเอง อันนี้ก็จะเป็นเนาะ ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว สลัด แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ก็ไปก็เริ่มเขียวนะทุกคน เขียวจริงๆนะคะ แล้วก็บวบกำลังเลื้อยเหมือนกันนะ คือวันปลูกผักมันจะปลูกแซมๆกันไปนะคะทุกคน ผักบุ้ง อยากกินส้มตำแต่ไม่มีส้มตำนะทุกคน อันนี้ก็ผักสลัดนะคะ สวยงามมากๆ เขาบอกว่าให้วันตัดไม่ต้องถอนนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีก วันก็เลยตัดนะคะทุกคน ตัดอย่างเงี้ย เขาบอกมันจะขึ้นมาอีกก็ลองดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง สวยนะทุกคน นี่ไปซื้อที่ห้างแพงมากนะ อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ วันก็จะปลูกแซมกับพวก อันนี้แตงโมนะ วันคิดว่า <laughs> ก็เป็นใบแมงลักนะทุกคน แล้วก็สลัดนะคะ วันก็ปลูกแซมกันไปนะทุกคน เยอะ ใบแมงลักนี่วันเอามาแกงใส่เห็ด แล้วก็มาผัดกะเพราผัดอะไรนี่ใส่หมดเลยทุกคน หน้าร้อนมันจะกินผักได้จุใจมากเลยนะคะ แล้วผักสลัดวันนั้นไม่ต้องซื้อทุกคน ดูสิ แตงมันก็ผสมปนเปกันไปนะทุกคน ดูสิ เลื้อยกันไปสิคะ เขียวตอนนี้กำลังงามเลยนะคะ แล้วก็นี่บวบนะทุกคน ก็เอามาปลูกฝั่งนี้บ้าง อันนี้ใบโหระพานะคะ คลิปที่แล้วเหลืองๆอยู่นะ ตอนนี้เขียวแล้วทุกคนได้พรวนดินได้ใส่ปุ๋ยก็จะงามประมาณนี้นะคะ มะละวันก็โดนนะคะ โดนลูกเห็บ ก็กำลัง ฟื้นตัวเขียวประมาณนี้นะคะ อันนี้ ที่โชว์เนี่ยก็คือหลังจากที่นะคะ ทุกคนวันใส่ปุ๋ยนะคะ ประมาณ 5 วันนะ ตีไปอาทิตย์หนึ่งแล้วกันเนาะ 5 วันมันก็งามประมาณนี้นะ แล้วก็แดดดีด้วยนะคะ ที่รัฐวันตอนนี้นะคะ แดดกำลังแบบร้อนเลยนะคะ ข้าวโพดทุกคนเขียวอะ <laughs> พริกวันนะ ก็เขียว เขียวแบบเขียวมากเขียวปีเขียวจริงๆอ่ะทุกคน อันนี้นะคะปีนี้วันปลูกข้าวโพดนะเป็นปีแรกเลยนะทุกคนปีแรกที่วันปลูกข้าวโพดเนี่ย เป็นคนชอบกินข้าวโพดนะก็เลยปลูกนะพริกวันเหมือนจะเป็นดอกแล้วนะทุกคนนี่ขึ้นเร็วมากเลยนะอันนี้วันเพาะเองนะทุกคน พอแล้วก็เอาเม็ด ต้นมาลงอันนี้ก็มะเขือเทศในวันก็เพาะจากเมล็ดเองนะทุกคนแล้วก็มาลงก็ปลูกแซมกันไปนะมันก็จะปลูก ผสมปนเปกันไปเรื่อยเลยทุกคนคะน้าวันนะคะคะน้าวันปลูกประมาณ10 กว่าต้นนะพอมันขึ้นต้นมันอวบมากตัดเอาไป ลวกกินนะลวกกินกับน้ำพริก ข้าวสวยนะทุกคนอร่อยนะคะมันก็ตัดนะคะมันก็จะขึ้นมาใหม่นะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่เอาไปผัดใส่มาม่าผัดข้าวผัดอะไรเงี้ยทุกคนอร่อยมากดูสิเขียว งามกำลังขึ้นเร็วมากเลยทุกคนดูสิมะเขือวันนะนี่เป็นมะเขือเปราะไม่รู้พันธุ์อะไรนะทุกคนคือมันมีเมล็ดอยู่มันก็เอาไปเพาะพอเสร็จแล้วก็มาลงดินนะในช่วงปลายพฤษภากลางๆมิถุนาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้ก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ ดูสิต้นมันไม่ได้สูงมากนะโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย ถ่ายวิดีโอเพิ่งเห็นว่าดอกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกับ 5-6 ดอกเลยต่อต้นนะสิดูสิทุกคน ต้นถ่ายมันไม่ได้สังเกตมากนะดูสิก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ด้วยแล้วก็มะเขือเปราะมะเขืออะไรเงี้ยมันก็ปลูกผสมกันไปนะคะผักชีฝรั่งนะทุกคน เนี่ยเราซื้อเขาก็แพงเหมือนกันนะคะ เนี่ย เบซิลนะคะ ใบกะเพรา ฝรั่งใช่ไหมค่อนข้างจะแพงนะคะที่นี่เราก็ปลูกเองนะทุกคนช่วงซัมเมอร์ก็ปลูกไปเลยไม่ต้องไปซื้อผักนะมันแพง เนาะ แล้วก็กะเพราวันนะคะทุกคนวันก็ปลูกใส่กระถางดูสิกำลังขึ้นนะคะอันนี้ใส่ปุ๋ยเม็ดไปนิดนึงแล้วก็ปุ๋ยขี้วัวไปหน่อยนึงนะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย